ครับสวัสดีครับพี่ต่ายครับ
สวัสดีครับผมคุณไก่ครับผม
ครับวันนี้ก็พบกับพี่ต่ายแล้วก็พี่ไก่อีกแล้วนะครับที่อีซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองหาง่ายครับจะอยู่ใกล้ห้างโรบินสันแล้วก็อยู่ติดถนนใหญ่ด้วยถนนหลักอยู่ตรงไหนพี่ไก่
ครับ ถนนบุรีรัมย์นางรองครับผมซึ่งใกล้ๆห้างดังนะครับพี่ต่ายห้างโรบินสันนะครับผม
ถูกต้องพี่ไก่แล้ววันนี้วันที่เท่าไหร่
วันที่31กรกฎาคม2564ครับพี่ต่าย
ตี 4แล้วตอนนี้เรามาทำอะไรกัน
โอ้โหวันนี้มีภารกิจอีกภารกิจหนึ่งครับพี่ต่ายที่สำคัญมากเพราะว่าวันนี้เราจะไปส่งมอบรถที่จังหวัด
นครพนม
หนุ่มนครพนมแล้วครับวันนี้พี่ต่าย
<laughs> โอเคเดี๋ยวนะครับถ้าสมมุติว่าเขาเรียกว่ายังไงบรรยากาศนะครับระหว่างการเดินทางเดี๋ยวพี่ต่ายกับพี่ไก่จะถ่ายให้ดูเนาะ
ครับวันนี้
ครับไปพี่ไก่เราเดินทางกันไป
Let's go ครับพี่ต่ายครับไป
โอเคไปครับผม
ครับ
ตอนนี้ก็ถึง อะไรนะกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นี่อำเภอกำมะลาไสยไหม ไกลแล้วไกลแล้ว วัดชัยมงคล ผ่านวัดชัยมงคลด้วย ก็ถ้าสมมุติว่าไปถึงบ้านลูกค้าเช้าไม่เกิน10 โมงอะไรอย่างเงี้ยพี่ต่ายก็อาจจะไม่ได้แวะกินข้าวคือส่งรถให้มันเสร็จเลยทีเดียวอ่ะ โอ้อันนี้ผ่านแม่น้ำเลยไม่รู้แม่น้ำอะไรนะ ก็ส่งรถเสร็จครั้งเดียวเลยแล้วค่อยแวะกินข้าวกัน ก็เดี๋ยวตอนเย็นนะขากลับแวะเที่ยวไหนก็เดี๋ยวบอกแต่อาจจะไม่ได้แวะนะครับเพราะว่าน่าจะ ยาวครั้งเดียวเลย ตอนนี้เราอยู่ไหน
ร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ด
เพิ่งถึงตัวเมืองร้อยเอ็ดนะครับ
นั่นเด็กแมสก็มี อันนี้คือแมสเตรียมพร้อมนะไอ้เจลก็อยู่ท้ายรถนะ พร้อมพี่เนกครับเป็นคนที่ <laughs> มันเตรียมพร้อมมาก <laughs> ก็พี่ไก่แวะซื้อกาแฟอยู่ โอ้โหน่าสงสารโอ้ออกมาแต่เช้าไงมันก็เลยมีแมงมีอะไรนิดนึง ไม่ได้เอานั่นมาด้วย ไอตัวผ้าชามัวน่ะ อันนี้เราแวะกินข้าวที่ไหนหรือว่า
ไม่เป็นไร
รอดูก่อน
หรือไง
ไม่มันได้กาแฟแล้วไงโอ้พี่ไก่ขอบคุณมากครับผม หรือว่าเราจะไปก่อนให้มัน
ไปเลยไปเลยครับไปให้มันใกล้ที่สุด
เนาะ เนาะ
เอาลอตเตอรี่ไปแล้ว
ลอตเตอรี่ไปเราไปซื้อที่นครพนมไหม
ใช่ใช่ไป
เนาะเพื่อ
เราไปให้มันใกล้ไฟ
ไปก่อน โค้งเพียบโค้งเพียบอะ ก็ตอนนี้อยู่เกียร์4ได้นะความเร็วประมาณสัก70ประมาณเนี่ย แต่เขาก็ไม่ได้ขับเร็วนะนี่เราปล่อยไหลปล่อยไหล อือหือ กี่โค้งวะเนี่ย อันนี้พี่ต่ายก็เพิ่งมาครั้งแรกนะ แต่เราก็ไม่ประมาทนะครับเราไม่ชินทางไม่รู้ว่าโค้งข้างหน้ามันเป็นอะไรยังไงเราก็พยายามวิ่งเกียร์ต่ำไว้ก่อนเนาะ บ่อยนะที่คนไม่ชินทางแล้วขับมาด้วยความเร็วอะไรเงี้ยมันก็เกิดอุบัติเหตุ อันนี้รอบนะครับรอบเครื่องยนต์ตั้งแต่ 1,800 รอบจนถึง 2,600 รอบนะมันก็ได้แรงบิดเต็มเลยก็คือ 350 นิวตันเมตรก็ขึ้นสบายๆนะครับตอนนี้ก็เกียร์ 3ขอปีนี้ก็จะเป็นเกียร์ออโต้มันก็สบายไงก็คือมันจะมี เอา ก็ตอนนี้เหลืออีกประมาณสัก144กิโลนะจะถึงบ้านลูกค้า สภาพเป็นไงสภาพยังดูดียังดูสวยเหมือนเดิม อ๋อไม่ไปเข้าพร้อมกันนะ
ถ้าพี่ต่ายไม่ได้ให้ผมมาเฝ้ารถก่อนเพราะว่าแกจะไป
เนี่ยวิทยุผมเวลาพี่ไก่พูดเสร็จจะไม่ปกติมันจะตัดแค่เช็คเดียวเช็คเดียววิทยุแต่นั่นเช็คผมว่ามันน่าจะมีปัญหาตัวผมนะ
ครับพี่ต่ายครับพี่ต่ายครับ
อยู่ที่รถ
มันจะแช่ใช่ไหม็
เช คเนี่ย
มันจะต้องมีอะไรสักอย่างไม่ปกติพี่ต่าย
ปกติมันจะเช็คเดียวอ่ะ โอ้ไอ้นี่มีนี่ด้วย
นะ
โอ้ย
อันนี้ของพี่ต่ายนี่
โอเคของลูกค้าของลูกค้า
นี่ ครับผม
ของลูกค้า
พวงมาลัย power ของเราเลย
เดี๋ยวค่อยให้ลูกค้าพี่ไก่
โอเคนะพี่ต่าย
ครับผม
กินข้าวไหมนี่
ผมว่าไม่เท่าไหร่หรอกพี่ไก่เพราะมันนั่นไงมันนั่นแล้วตอนนี้มันก็
มันไม่มี มันจวนแล้วไง
8:30ผมว่าไปถึงบ้านลูกค้ากันเถอะ
ครับ ได้ครับพี่ต่ายผมว่าเอางั้นดีกว่า
ไปถึงบ้าน เนาะ
มันจะได้สบายใจด้วยไง
ไปถึงบ้านลูกค้าเราก็กลับไปกินที่บุรีรัมย์ดีกว่า
ผมว่าไป
เนาะจะได้สบายใจเลย
ผมว่าถ้าไปงั้นไปเสด็จตรงนั้นไปมากดีกว่า
<laughs>
ไหนๆก็จะบุรีรัมย์แล้วไปลำปลายมาศดีกว่าไปรับป้าอ้วนดีกว่า
ตอนแรกผมคิดว่ามันจะมาถึงช้ากว่านี้ไง
ขนาดมาภูพานั่นขนาดผ่านเขาเนี่ย
ใช่ไหม
นี่มันก็บอกว่ามันคำนวณมามันไม่ใช่เส้นนี้อ่ะแต่เอาไปมามันจะเลี่ยงไง
ก็มาเส้นนี้
จะเลี่ยงภูพานี่แหละที่ไหนได้
เลี่ยง ที่จริงไม่รู้จะเลี่ยงทำไมก็เราไม่เคยมาเราขึ้นมาเลยเนาะ
ก็นั่นแหละก็เลยมาเอาไปมาสมเด็จมันก็เริ่มเอะใจแล้วเฮ้ยเราจะได้ขึ้นเขาอ่ะตอนแรกก็บอกว่าไม่ต้องขึ้นใช่ไหม
เออ
เอาไปมาปั๊บภูพานนี่แหละพี่
เออ
<laughs> ก็ไม่เป็นไรมาก็มา
เออก็เราไม่เคยมาเนาะ
เออ
ก็ขึ้นไปแค่นั้นเอง
<laughs> โอ้พี่ต่ายแน่นอนมากเลยแต่พี่ต่ายจะเหนื่อยหน่อยเพราะมันเกียร์ธรรมดาดู ครับ
ไม่กับมันดีพี่ไก่มันดี
ได้ใช่ไหมเออ
มันดี
โอเคพี่ต่ายเอาอะไรไหมนี่
ไม่เอาอะไรพี่ไก่เดี๋ยวรถมาปิดประตูกัน
ครับผมครับ
ไม่ก็ถามว่าบาง FC บางท่านนะครับสงสัยว่าเฮ้ยพี่ไต่ใส่ยางอย่างนี้มันเป็นยังไงมันก็เฮ้ยมันขับสนุกนะ มันไม่ได้มี อะไร แตกต่างไปจากเดิมเลยนะ ไม่ได้อืดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยบางคนบอกเฮ้ยแตกล้อใหญ่มันจะอืดไม่อืดนะใส่ตัวนี้ไม่อืด อาจจะมีเปื้อนบ้างเล็กน้อยนะ อีกประมาณสักกี่กิโลครับพี่ไก่
อีกแค่200 เมตรครับพี่ต่ายครับ200 เมตร
ไม่หลังนี้ก็ จะบอกว่าหลังนี้ก็ใช้อีซู
มารอหน้าบ้านได้ไหมเดี๋ยวผมจะลงไปถ่ายวิดีโอให้ครับผมครับ
28611กับพี่ไก่ นี่เจอลูกค้าละเจอลูกค้าละ แต่ว่าสงสารรถลูกค้านะ พี่ไก่ลูกค้าให้เดินหน้าเข้าหรือถอยหลังเข้าครับ โอ้โหเป๊ะเป๊ะ เดี๋ยวถึงบ้านลูกค้าละ
ลูกค้าให้เดินหน้าเข้าหรือถอยหลังเข้าครับ
พี่เดินหน้าถอยหลังเข้า โอเค แชร์นะครับ
สวัสดีครับผม ครับ โอ้ยอยู่ไกลเลย มาถึงกันต่อ
สุดยอดเลยพี่ไก่
อืม
ถึงเป๊ะเลยสวัสดีครับผม
ครับ
โอ้เพิ่งเจอตัวกันจริงๆนะนี่ เป็นยังไงบ้างครับ
สบายดี ฝนตกไหมครับ
กัปตัน
มาตั้งแต่ อะไรนะตี
ฝนวิ่งอยู่ครับแล้วผมเดินน้ำ
เพราะว่าผ่านมา ครับผม ไอ้นี่ประหยัดเงินไม่พอนะเงินหายากอยู่ ถ้าสมมติว่าช่วงโควิดเราไม่ได้ไปไหนแล้วเงินหาง่ายเหมือนเดิม สบาย แล้วยางช่วงนี้ได้เยอะไหม
มันเลยตกแทรกๆนะแม่ ตอนแรกผมตั้งผม
ไปทางนี้
ตอนแรกผมเปิดตอนแรกผมว่าสิมาคุณชีน่าอะไรมันก็ดี พอดีมันพาไปตกแทรกๆเลย
ไปทางนี้ก็ซอกๆเซ็กๆ
แต่ว่าพี่ไปบ้าน แม่ยา
ไปทางมุกนี่ค่ะ ไปมุกไปกุดชุม
ขึ้นบัวข้าวแล้วก็ไปชุ่มเริ่มค่ะ
เริ่มลูกหาค่ะ
แล้วก็ยาสู
แล้วก็ มันเป็นเขายาโซ่ค่ะเลี้ยวไปทางนี้
นี่อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศบ้านลูกค้านะโหเฮ้ยอยู่ที่สวนยางอยู่อะไรเงี้ยอากาศดีมากๆเลยแล้วตอนที่พี่ต่ายมาโอ้ฝั่งนู้นจะมีสระด้วย นี่ อันนี้น้องมานั่นแหละเดี๋ยว <laughs> สองคนนั้นกำลังถามทางกลับอยู่ เฮ้ยพี่ไก่จ๋า พวงมาลัยให้ลูกค้ายัง พวงมาลัย โอ้ยรวยๆเฮงๆนะแม่จ๋า
เทมาเด้อ
แม่จ๋าแม่จ๋าเดี๋ยวแม่เอาพวงมาลัยแขวนด้วยเดี๋ยวต่ายเอาพวงมาลัยมาด้วย
สวัสดีครับคุณแม่ครับโอ้โหสวยสวยสวยคุณแม่สวย
อวยพรลูกค้าด้วยจ้ะพี่ไก่จ๋า
คุณแม่ครับสุขภาพแข็งแรงนะครับรถมั่งมีสีสุขร่ำรวยครับคุณแม่ นำโชคนำโชคมา
โอ้สุดยอดดีใจมากๆเลยเฮ้ยแล้วทีนี้พี่ไก่มาแบบ
เงินให้เจ้าได้อยู่มาแทนที่จะ
คุณแม่เอาทองคำ10 บาทคล้องเลยนะครับนำโชคเลยครับผม
โอ้โหอันนี้น้องไม่ค่อยเปื้อนเท่าไหร่นะ ยังได้มาถึงสภาพ ได้อะไรทำอะไรครับผม อ๋อ โอ้อันนี้ปลาแม่ไปเอามาจากไหน
น้ำส้มขามน้ำโค้งเลย
ฮะ
น้ำส้มขาม อยู่ทางนี้มันมีน้ำส้มขาม
มีน้ำส่ง สวัสดีจ้าสวัสดีครับ
เอาตัวนี้เอาพันแก้วเฮอพันเลย
อันนี้
เอากับเอาไปกับเดตเนาะไม่ไปเตอร์เนาะ
ไปเติมไปฮอตก็เลยสกุลคุณ
อันนี้ไม่ใช่ปลาเลี้ยงใช่ไหมครับเป็น
ปลาน้ำ
ปลาน้ำโขงน้ำสงขามน้ำจืดแถวนี้นะ
อ๋อ
น้ำโขงค่ะ
น้ำโขงอยู่แถวไหนครับ
นี่แหละ
ไป ออกไปนี่เราไปนู่น
อีกไกลไกลไหมครับ
4 โล 5 โล
อ๋อ4 โล 5 โลโอ้ไม่ไกลเดี๋ยวจะไปดู
น้องเอ็มน้ำหอมเตือนเขาแปลงโอมาซีดเลยไหม
อันนี้จะทำอะไรกินครับจะเผาจะต้ม ลาบ
มาจากตะกอยกิน
อ๋อก้อยกิน โอ้สุดยอดเลย เดี๋ยวไต่เสร็จจากนี้ไต่จะไปดูน้ำโขงแม่ ยังครับผมเดี๋ยวเสร็จเนี่ยเดี๋ยวจะพาทีมงานไปทานข้าว
ไม่ทำอะไร
กลับไม่เป็นไรไม่เป็นไรอุ้ยแต่ว่าเขาได้ปลามาตัวใหญ่ๆเลยเนาะ โอ้ โอ้สุดยอดพี่ไก่ ไปดูว่าไอ้ตรงนั้นอะปลาลูกค้าเอามาปลาจากน้ำโขงอะห่างจากนี่ไปประมาณ4 โล
ปลาแม่น้ำโขงนี่ไปดู
เนี่ย
แม่น้ำโขงห่างจากนี่จังโล
ผมว่าหาโล7 โล
ไปเส้นไหนครับ
นี่นะบ้านตานี่ก็7 โลก็เลย4 โลนี่บ่เพิ่งสมอง
ไปเส้นไหนแม่
ไปนี่อ้อมบ่ดูนี่ก็เจอบ้านตาจะน้ำโค้งเลย
อยากเห็นบ่เคยเห็นนี่แม่นี่
ไปแม่
ไปบ้านน้ำขามผุดปลาเยอะ
บ่มีแล้วตอนนี้
เออไปอย่างงั้นเดี๋ยวเซ็นเอกสารก่อนครับไป เนี่ยพอกดถ่ายปุ๊บไก่ในพร้อมกัน
ชื่อไป ก็ตัวผู้เจ้าแล้วว่าชื่อเอา
นี่ของคุณแม่ตรงนี้
แล้วลูกเคยนะวะแล้วน้อยอยู่กรุงเทพฯนะ
ครับผม
จะไปให้รู้อยู่
โอเคโอเคพี่ต่ายโอเคนะครับ action ครับผมปั๊บกดไลค์นะครับผม โอเค โอเค ขอบคุณครับได้แล้วครับโอเคได้แล้วได้แล้ว
ขอบคุณนะครับรวยๆเฮงๆนะครับขอบคุณรวยๆเฮงๆนะครับ
แล้วที่โต้ไปร้านเคยใช่ไหมเนี่ยเนาะ
ก็ไม่ไกลถึงนะ
ขายรถดีครับ
เดี๋ยวไปลาลูกค้าพี่ไก่เดี๋ยวผมไปลาลูกค้าเลย
ครับผม
อันลานเคยเจอเมียมีเมื่อคนแล้วรู้ทำผู้มีเมียจะท่านเรื่อง
เดี๋ยว
บ่มี
ไปขอตัวเนาะเพราะว่าเดี๋ยวต้องเดินทางอีกก็จะลาก
ไปเลย
ครับขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับรวย
ครับ
ลอตเตอรี่เฮ้ยพี่ไก่พี่ไก่พี่ไก่มานี่มานี่
มา03
ก็จะน่าซื้อ
มาที่ซื้อจาก
103มา
ที่ซื้อจากข้างไกลนี่นะ
เอาแม่เอาแม่
โอ้มามอบรถแล้วนี่
เอาเบิ้งก็จะซื้อดู
นี่ได้93ไม่ได้เชียว93มานะ
ตัวทางหน้ามันจะส้มมา71หรอ
ก็อันนี้ก็พอดีนะก็กำลังจะกลับลอตเตอรี่มาพอดี
ทั่วสด
นี่
เอามาสดว่ะ
เอาไปซื้อไหม
เอาที่ลำเอาเราเลือกเลยเดี๋ยวจ่ายให้
เอา93ไปก็ละหมดแล้ว
เอาแล้ว
เขาพูดนี่แหละว่า93 93อยู่
เออ93 93
นึงนะ
เออ
สองนึงกันนี่
รถห้อง
รถกระเจ้าหอ
รถเพื่อหอมวะ
นี่สองนึงเบอร์นึงนี่2103ค่ะ
ไปเอาแล้วได้ 93
ต้องทางหน้าทางล่างไว้ไหน
ทางหน้ามันเล็กเกิน
อันนี้พอดีเลยมาพอดีเลย
ใบละ80บ่
ไอ้ไม่ได้ขับไปสิบค่าบริการสาว
เราเอาเตอร์หัน
แต่คนนี้ก็พูดกันพูดลักษณะเหมือนยังไงไม่รู้นะ
สวยแท้
มันจะเข้า20ใบเดี๋ยวนี้นี่20ใบละ
20
ใบครับอันนี้ยังน้อยครับกูเจได้30กับเตอร์ต้องหมด
ไอ้รอบที่แล้วหมดกันไปคนละ2,000 3,000ก็เลย งวดนี้เลยชะลอกัน
สาวสาวสาวพญานาคมันจะไปอีก
เนี่ยเอ้ยเดือนหนึ่งจะพอค่าหวยหนึ่งหมื่นกว่าบาทผม
จ้ะเดี๋ยวกลับก่อนเด้อ
พี่ต่ายไปดูเดินเล่นกันดู
ครับ ได้
มันใจเซ็ตไว้เดี๋ยวเวลาซื้อเซ็ตไว้
เดินเล่น
ครับผม
ดูสวนยางดู
โอเคครับผม
อ๋อ มันแฉะไหม ว่าจะฝั่งนู้นเลี้ยงควายด้วยปลายาง ไอ้ตรงนู้นเห็นเป็นสระของใครครับ
ตรงไหนครับ
ตรงเนี้ยมันจะมีสระ
สระอยู่นี่เหรอพี่
อ๋อ
มีหลายบ่อย อยู่ข้างๆอีกบ่อนึง
เพราะอันนี้ลูกยางนี่ครับเนี่ย
อันนี้ครับลูกยาง
อ๋อ
ที่บ่อนึงสวยกว่า บ่อนั่นดีบ่อนึงไปดูนะ
อืม
อยู่ข้างๆไม่เสียเท่าไหร่
ครับ แต่โอ้บรรยากาศน่าอยู่เนาะ ดีใจดีใจได้มา
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ครับ
ถ้าผมไปผมโทรหาถ้าได้กลับบ้านไม่รู้ช่วงไหนดูโควิดจะซา
<laughs> อย่าลืมได้อย่าลืมแวะไปหาเด้อ
ถ้าจะเข้าไปศูนย์
ครับ
อยู่นั่นมีสองศูนย์เลยพี่
จะมีข้างในเมืองกับข้างนอกเมืองแต่ว่าจะเป็นที่เดียวกันนั่นแหละ
ที่เดียวกัน
ใช่ครับตอนแรกก็อยู่ในเมืองแหละ
อยู่ตัวย่อยใช่ไหมอยู่ตัวนอกเมืองใช่ไหม
อยู่นอกเมืองครับตอนแรกก็อยู่ในเมืองแต่ว่าก็เปิดศูนย์ใหม่
มีบ่อย
ไหน
มีข้าวมีอะไร
อันนี้ตอนแรกว่าจะกลับบรรยากาศน่าอยู่แล้วเดินดูแป๊บหนึ่ง อ๋อ
ข้าวไปทุ่งนา ภูผานี่มันลำบากมันจะช้าถ้าไปนี่สบายวิ่งนะ ทางมันจะไกลกว่าแต่มันไวกว่าวิ่งรถได้
อ๋อ โอ้โห
บ่อน้ำ
อันนี้คือครบเลยปลูกไอ้ต้นนู้นต้นกระท้อนไหมครับ
ใช่ครับ
ไอ้ต้นนู้นต้นกระท้อนไหมครับ
ต้นมะไฟ
อ๋อต้นมะไฟ
ผมว่าจะทุเรียนลงผมล้อมไหมกลัวไก่กับไฟ
อ๋อแต่ทุเรียนนี่ปลูกได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับกับเงาะกับผมยังไม่ได้ลงซื้อเบี้ยไป
อ๋อ
เพิ่งลงกัน2-3 ต้น
สุดยอดครับอันนี้ฝั่งนี้ของเราไหมครับเนี่ย
ครับก็
นา
ใช่ครับ
กี่ไร่ครับเนี่ย
เฉพาะนาก็ประมาณ10 ไร่
โอ้
กับสวนยาง
โอ้ยครับ อ่ะโอเคไปเดี๋ยวเรา ไปลาทีมงานกัน <laughs> โชคดีพอมาถึงลอตเตอรี่มาพอดี
ได้โชค
ครับ โอ้ บรรยากาศดีมากๆ โอเคพี่ไก่เลือกยัง พี่ไก่เลือกยัง ไปโอเคเนี่ย
เอาไปแล้วครับเรามาเอาโชค
เดี๋ยวเราจะไปแล้วเนี่ยไปโอเคเดี๋ยวกลับก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณพี่สวัสดีครับโชคดี